สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 12 มิถุนายน 2568 นะคะ มาดูมุมมองทองคำตามแบบฉบับของ4สหายเทรดเดอร์กันค่ะ แต่ว่าวันนี้ก่อนอื่นที่เราจะไปเริ่มวิเคราะห์กราฟกันนะคะ เราขออนุญาตโปรโมทกิจกรรมดีๆที่เราจัดร่วมกับแวนเทจก่อนนะคะ ก็คือกิจกรรมนั้นก็คือการจัดสัมมนาในวันเสาร์ที่ 19 กรกฎาคม ปี 2568 นะคะ เวลา 9 โมงเช้าถึง 18 นาฬิกาที่ตึก The Van Academy นะคะ ตาม Google Map บริเวณนี้เลย จะมีการจัดสัมมนา Buy แนวต้าน Sell แนวรับ จากความผิดพลาดสู่ความเข้าใจตลาดนะคะ ส่วนวิธีการ เข้าร่วมการสัมมนานี้นะคะ ก็คือสามารถทักเข้ามาสอบถามที่เพจของสี่สหายได้เลยนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาวิเคราะห์กราฟกันต่อเลยละกัน ก็คือเริ่มจากใน time frame ใหญ่ก่อนเหมือนเดิมเนาะ ก็คืออาจจะเริ่มจาก3มันเช่นเดิม 3มันยังคงเหมือนเดิมนะคะ ราคายังคงมีทิศทางขาขึ้น EMA กับกราฟยังคงมีระยะห่างนะคะ สัญญาณปลายเทรนยังไม่เกิด แล้วก็การพักตัวเกิด 2 ครั้งเรียบร้อยนะคะ มีโอกาสที่เขาจะเกิดการพักตัวอีก 1 ครั้งและปรับตัวขึ้นไปแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา drop ไปดูที่ time frame month ใน time frame month swing ที่เราโฟกัสก็คือสวิงที่ปรับตัวขึ้นไปบริเวณนี้นะคะ เราจะเห็นว่าเขาเกิดชุดของการพักตัว 1 ครั้ง ก็คือชุดนี้ที่เกิดเป็นแท่งแดงลงมาแท่งเล็กๆ 1 ครั้งนะคะ แล้วก็ปรับตัวขึ้นไป แน่นอนว่ายังเป็นทิศทางขาขึ้น ราคากับ EMA คงมีระยะห่างนะคะ แล้วก็สัญญาณปลายเทรนยังไม่เกิด ชุดการพักตัวของเขาเนี่ยก็ยังไม่ครบนะคะ เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะราคาปรับตัวขึ้นต่อ พอ drop มาใน time frame week นะคะ ก็จะเห็นว่าจากเดิมที่ราคาปรับตัวขึ้นมาพักนะคะ ขึ้นพักขึ้น ตอนนี้เนี่ยราคาเขาพักตัวออกข้างที่มีขนาดใหญ่กว่าก่อนหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าใน time frame นี้สิ่งที่จะบ่งบอกก็คือราคายัง EMA ยังคงตัดอยู่ ยังคงช้อนอยู่ด้านล่างนะคะ บวกกับเกิดสัญญาณ hidden divergence ใน time frame นี้นะคะ บ่งบอกว่าหน้า buy เองก็ยังคงได้เปรียบนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องรอจบชุดของการพักตัวบริเวณนี้ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นใน time frame week นะคะ บ่งบอกว่ายังคงอยู่ในกรอบของ sideway ซึ่งกรอบ sideway ของเขาเนี่ยก็คือจะอยู่บริเวณตรงนี้เลยนะคะ แล้วใน time frame นี้บอกอะไรเราอีกนะคะ ก็คือราคาปรับตัวขึ้นมานะคะ เกิดการพักตัว แล้วก็ปรับตัวขึ้นนะคะ ตอนนี้ณปัจจุบันบ่งบอกแค่นี้นะคะ ใน time frame นี้ เดี๋ยวเรา drop ไปดูที่ time frame day กันค่ะ พอ drop มาที่ time frame day นะคะ เราก็จะเห็นสวิงเขามากขึ้นนะคะ จาก time frame week ที่เราวาดเอาไว้ว่าราคา ขึ้นมานะคะ แล้วก็มีการพักตัวออกข้าง เราก็จะมาจัดสวิงให้สวยงามเนาะ ใน time frame day เราก็จะมาโฟกัสบริเวณนี้ที่ราคาเขาปรับตัวขึ้นมานะคะ ราคาปรับตัวขึ้นนะคะ เกิดการพักตัวขึ้นนะคะ แล้วก็พักตัว แล้วก็ปรับตัวขึ้น แต่ว่าณปัจจุบันตอนนี้นะคะ ราคาเขาปรับตัวลงมาทำลายฝั่งซ้ายเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กำลังอยู่ในช่วงของการปรับตัวขึ้น เกิดการพักตัวแล้วก็ปรับตัวขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้น สุดท้ายแล้วใน สวิงที่เราจะโฟกัสในสวิงใน time frame day นะคะ ก็คือจะเป็น 2 สวิงล่าสุดบริเวณตรงนี้นะคะ ขึ้นพักขึ้นแล้วก็กำลังอยู่ในกรอบของแนวต้านหรือว่า supply ข้าม segment บริเวณตรงนี้นะคะ ใน time frame day ตรงนี้นะคะ สิ่งที่เราเห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือสัญญาณ ของ hidden divergence บริเวณนี้นะคะ แล้วก็ EMA เนี่ยแน่นอนว่าเขาตัดแต่ว่าเป็นการตัดที่ช้อนอยู่ด้านล่าง บวกกับใน time frame week ที่เราบอกว่าหน้า buy ยังคงได้เปรียบนะคะ เพราะฉะนั้นณปัจจุบันตอนนี้ใน time frame day ก็คือส่วนตัวมองว่า EMA ยังคง support ด้านล่าง แล้วก็ตอนนี้มาติดแนวต้านข้าม segment บ่งบอกว่าซ้ายกับขวาเนี่ยน่าจะเป็นคนละชุดการพักตัวกันนะคะ มีโอกาสที่ราคาเขาจะเกิดการพักตัวบริเวณแถวๆนี้ แล้วก็ ราคาไปต่อ ประมาณแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นใน time frame day ส่วนตัวก็มองว่าหน้า buy ยังคงได้เปรียบนะคะ เดี๋ยวเรา drop ไปดูใน time frame 4 ชั่วโมงกันค่ะ พอ drop มาใน time frame 4 ชั่วโมงนะคะ เราก็จะเห็น การพักตัวของเขาเกิดขึ้นเนาะ ราคาจากเดิมที่ปรับตัวขึ้นมาแล้วก็เกิดการพักตัวของ day ใช่ไหมคะ ที่เราวาดเอาไว้ บริเวณตรงนี้ ก็จะเป็นแถวๆนี้ จบตรงนี้ อันนี้คือ 4 ชั่วโมง แล้วราคาเขาก็ปรับตัวขึ้นมาแถวๆบริเวณแนวต้านข้าม segment แถวๆนี้แล้วก็เกิดการพักตัว แล้วราคาเขาก็ปรับตัวขึ้นไปอีกหนึ่งรอบนะคะ ทีนี้ ใน time frame นี้เนี่ยราคาเขาปรับตัวขึ้นมาด้วยความเป็น mono wave หรือว่าแท่งเทียนสีเขียวอย่างเดียวเลยนะคะ ไม่เห็นชุดของการพักตัวใดๆ แต่ใน time frame นี้สิ่งที่เราเห็นนะคะก็คือครั้งที่ 1 ราคา ปรับตัวขึ้นมาแล้วไม่หลุด OOM ด้านล่างนะคะ แล้วก็ราคาเขาก็ปรับตัวขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งก็ไม่หลุด OOM ด้านล่างนะคะ แล้วณปัจจุบันเนี่ยราคาเขาก็ไม่หลุด OM จะเห็นได้ว่า ราคาเนี่ยเขาเกิดการยก high ยก low เกิดขึ้นเรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นณปัจจุบันนะคะ ส่วนตัวมองว่า ถ้าราคานะคะ ใน time frame H1 เนาะราคาเนี่ยเริ่มที่จะเกิดการพักตัวเกิดขึ้นแล้ว ถ้าราคาเกิดการพักตัวเล็กๆ ใน time frame ย่อยๆ แล้วเกิดสัญญาณ hidden นะคะ แล้วราคาขึ้นไปเกิดการข้าม segment บริเวณซ้ายมือเกิดการพักตัวเล็กลง อย่างนี้นะคะ ก็มองว่ามีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวขึ้นไปต่อแบบนี้นะคะ อันนี้มุมมองแรก ก็คือรอให้ราคาปรับตัวลงมา เกิดสัญญาณ hidden ก่อน แล้วก็ราคาอาจจะ ย้อนกลับขึ้นไป เกิด เจอแนวต้านข้าม segment ฝั่งซ้ายมือ ราคาย่อลงมาเป็นการปรับตัวเล็กๆ อย่างนี้มีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวขึ้นไปต่ออย่างนี้นะคะ กับอีกมุมมองหนึ่งนะคะ ก็คือณปัจจุบันนี้เนี่ยราคาปรับตัวขึ้นมาใช่ไหมคะ เกิด เจอแนวต้านข้าม segment ฝั่งซ้ายมือแล้วราคาเกิดการพักตัวที่มีขนาดใหญ่ขึ้น อาจจะย่อลงมาแถวแถวบริเวณแถวๆนี้ แล้วก็ค่อยมาเกิดพฤติกรรมแบบเดิมก็คือเกิดฮิตบริเวณนี้นะคะ แล้วก็ ราคาปรับตัวขึ้นไป เริ่มที่จะมีการขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ EMA จากเดิมที่ยังคง support อยู่ด้านล่างเนี่ย เริ่มที่จะไม่ support และ อันนี้เราก็จะเปลี่ยนมุมมองนะคะ อาจจะ มองเป็นว่า sideway ของเขาเนี่ยยังไม่จบ มีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะปรับตัวลงมาหาแนว รับบริเวณแถวๆนี้อีกหนึ่งรอบนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะส่วนตัวตอนนี้ยังให้น้ำหนักมุมมองแรกมากกว่าหน้า buy ยังคงได้เปรียบมองว่า ราคามีโอกาสพักตัวลงมาเกิดสัญญาณฮิตแล้วค่อยรอ confirm ในการเข้า buy นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่า buy เท่าไหร่แล้วราคาก็ยังไม่ขึ้น ราคาเริ่มที่จะมีการออกข้างมากขึ้น EMA จากเดิมใน Time Frame H1 เนี่ยที่ช้อนอยู่ด้านล่าง เริ่มที่จะตัดแล้วก็กดลงนะคะ ก็จะมองว่าหน้า sell ค่อนข้างที่จะเริ่มได้เปรียบและมีโอกาสที่ราคาจะ ย้อนกลับลงมาเป็น sideway ในขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะแผนเทรดก็จะมีประมาณนี้ค่ะ แต่ว่า ก็อย่าลืมว่าเราฝึกเทรดในท่าไหนมาก็อย่าลืมใช้ท่าเทรดนั้นๆในการเข้าเทรดนะคะ สำหรับวันนี้มีประมาณนี้ค่ะ ยังไงก็อย่าลืมฝากสัมมนาอันนี้เอาไว้ด้วยนะคะ ถ้าสนใจยังไงสอบถามเข้ามา ดูในรายละเอียดกันได้ แล้วก็ การที่จะเข้าสัมมนานี้ค่ะ ก็สามารถเข้าร่วมห้อง Telegram ของพวกเราเพจ4สหายได้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย